มันสนุก
สูง
ไม่ได้คิดว่าอยากเข้าไปยืมส้นสูงเขา
อ่า
หรือขอไปน้องขอลิปสติกพี่สัก
เราก็
เออ
นิดนึงมีไหม
เออเออ
ซื้อมาแล้วครับซื้อมาแล้ว
อ๋อซื้อมาแล้วน้อง
คือเป็นส่วนตัวแล้ว
น้องขามีชุดเผื่อพี่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ขนาดนี้ใช่ไหมอ๋อ
อ่าอ่า
แต่ผมมุมมองแบบบางทีมันบางคนก็ดูน่ารัก
ไม่มี
เออ
แต่บางคนก็ดูแบบเวอร์ไปซะ
อ๋
เออ
อืม
อ
ไม่เราเข้าใจได้เพราะว่าอย่างเราอย่างเงี้ยอย่างเราอ่ะขอพูดเรื่องส่วนตัวเลย
ค่ะ
พออย่างวันเนี้ยเราเพิ่งกลับมาเราก็เป็นแบบนี้
อืม
เออ
แต่วันเนี้ยเราที่วันที่10วันที่11ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยน็อตก็ไปพูดเรื่องเกี่ยวกับนิเทศศาสตร์
เออ
ในฐานะวิชาการเราก็พูดเรื่องเกี่ยวกับว่าการรายงานและการเขียนข่าวเพื่อสนับสนุนความมั่นคงแก่ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
อืม อืมอืม
เออ
เห็นไหม
อืม
เออ
เราก็ทำได้
ก็ทำได้
ดู
อ่า
ดูพูดเป็นทางการแต่หน้าไม่เป็นทางการเลยนะ
ทำไมไม่เราเป็นทางการจริงๆนะตอนนั้นน่ะอ่า
ใช่ คือพูดเป็นทางการแต่หน้าเหมือนเป็นทางหลวง
อ่า อ่าหน้าเหมือนเป็นทางหลวง
เข้าใจไหม คือหน้า
ทางหลวงชนบท
เออ
คือเรียกว่าเหมือนทางหลวงชนบทหน้าเป็นทางการแต่หน้าเป็นเหมือนทางหลวงคืออยากเอารถทับหน้าเอาอย่างนี้ดีกว่าหล่อนไม่ต้องว่าเอาของฉันเวอร์มานี่มาของฉันเวอร์ที่สุด
อ่า คือ สรุป สรุป ไม่เลย
เอานี่ก่อน
อีก 3 วันฉัน
อ่าอ่าอ่า
นะเอานี่ก่อนนะ
ก็เวอร์แล้ว
อ่าอ่าอ่า
เอานี่ก่อนนะ
อันแรกเลยของฉัน
อ่าอ่า
อันแรก
เวอร์ที่สุดเลย
เรียงไว้แล้วเรียงไว้
นาน
อ่าอ่า
แล้ว
มีใครกล้าไหม
นั่นแหละ อ่า
ระหว่างทิฟฟานี่กับสมาคมฟ้าสีรุ้งจัดประกวดนางงามมิสอินเตอร์เนชั่นแนลควีน2010
อ่า อ่า
แบบเวอร์
อืม
เออ
30 ประเทศอะมีไหม
อ่าไม่มี
แล้วจัดให้เป็นงาน gala dinner ที่โรงแรมเซ็นทราแกนคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์
อ่า อ่าอ่า
อ่า
แบบเวอร์อะแล้วขายโต๊ะแค่
อ่า
15,000 ที่นั่งละ
อ่า
1,500 แล้วก็หมดแบบเวอร์อะ
อ่า เออ
เกย์กระเทยไฮโซก็หมดอ่ะเข้าใจไหม
เอาสรุป
กี่โต๊ะครับ
สรุปก็คือว่าแล้ว
ไม่หัก
อ่า
ขอโทษนะคะแล้วรายได้ทั้งหมดเนี่ยไม่หักค่าใช้จ่ายนะคะ
อ่า
อ๋อให้เลย
นำไปทำบุญชมรมจิตอาสาป้องกันเอดส์แบบเวอร์
เออเออ
ของเทิดพระเกียรติพระองค์เจ้าโสมสวรีพระวรราชาที่ระดามาศ
ค่ะค่ะ
แบบเวอร์
อ่า
อ่า
ป้องกันเอดส์จัดงานแบบเวอร์20
อ่า
กว่าประเทศมาแล้วขอโทษกรรมการทุกคน
ค่ะ อืม
เวอร์ทั้งนั้น
บอกก็เลยเวอร์ทั้งนั้น
อ่ายกตัวอย่าง
1 อาจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑาครับ
ค่ะ
อ่า
คุณไก่วรายุทธมิรินทจินดาครับ
ค่ะ
อ่า
คุณต้อมารุตสารวาสคุณแจ๋วยุทธนารอพันธ์ไพบูลย์
อ่า
อ่า
คุณมาออนภา
ค่ะ
และเวอร์สุดๆคุณแดนนี่เดอะบีค่ะ
และ เดนนี่เดอะบีอ้า
เวอร์เวอร์โถเอ้ยงานใครกล้าจัดบ้าง
เออ
เออ
แล้วจัดเสร็จก็ไม่รู้ไม่ชี้อ่ะเงินไม่ต้องทำอะไรอ่ะไปทานข้าว
เออ
gala dinner
เออ
สเต็กชิ้นเป็นพันอ่ะ
อ่า
เออ
แต่ทำบุญหมดอ่ะ
เออ
แบบเวอร์ไหมเรียกกระเทยต้องเวอร์เวอร์
เออ
ใช
ให้รู้ว่าเกย์กระเทยก็ทำงานสังคมได้และ
่ ได้
อ่า
ไม่ใช่กระเทยเฉพาะประเทศไทยนะกระเทยทั่ว
อ่า
ทวน
30 ประเทศ
อ่า
แล้วตอนนี้มีคนเข้าประกวดกี่คนครับ
ประมาณเกือบ30 ชีวิตฟิลิปปินส์โคลัมเบียมีเยอะแยะมากขอโทษนะคะถ้าจะดู
อืม
ขอโทษนะคะต้องถามคุณปู้กับคุณน็อตกับว่าเขาไปด้วย
ค่ะอื
ส่วนคุณน่ะ
อ่า
ม
เก้าอี้หมดค่ะ
อ่า
อ่า
ผมไม่ได้ไปนั่งผมไปโชว์
เดี๋ยวดิ เอางี้
อ๋อ
อ๋อไปโชว์อ๋อ
เออสวยแบบนี้
นี่ไม่ใช่มิสโคลัมเบียนะ
เดี๋ยว อ่า
เออ
โคลัมบัส
ไม่เดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวดิฉันจะเอากล้องถ่ายรูปไปแล้วก็ไปอัดบรรยากาศของ
อ่
แล้ว
งานแล้ว
า
มีวันนี้มีการประกวดเป็นมิสทาเลนต์คือความสามารถพิเศษและชุดแต่งกายยอดเยี่ยมประจำชาติ
ก็จะมานำมาเสนอ อ่า อ่าอ่า อ๋อ
แล้วคนนี้คือใครคนนี้ครับตัวเก่ง
ก็นี่มิส ฮารุน่าไฮปีที่แล้ว
ปี ที่แล้วอืม
เขาจัดมาแล้ว6 ปี
ฮารุนาฮารุนาฮา
มิสอินเตอร์ควีนจัดมาแล้ว6 ปีนี่เป็นปีที่6นี่ปีได้ปีที่5
ค่ะ
2010 ปีที่ได้เนี่ยเต้เอ๋ย
อืม
ปีที่เป้
ครับครับ
ปีที่ได้คนไทยเราสองคนไงคุณปอยทิฟฟานี่คุณปอยตีชดากับคุณฟิล์มธัญรัตน์แล้ว
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ก็ได้มิส USA คนหนึ่งแคนาดาคนหนึ่งแล้วคนสุดท้ายเนี่ย ปีที่แล้วคือมิสฮารุน่าไฮ
เออเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะมี
ขอโทษหันไปแล้วมีมินิคอนเสิร์ตของคุณเจินเจินและคุณมัมลาคนดิกและมินิคอนเสิร์ตของฮารุน่าไฮด้วยนะคะเอาล่ะรายละเอียดทั้งหมดขอให้ดูจากเว็บไซต์นี้เลยค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
นี่ค่ะไหนเว็บ
www นะคะ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับ
www.missinternationalqueen เชมาหน่อยค่ะอันนั้นเป็นอีเมลค่ะ
อ่า ค่ะ
นะ www.missinternationalqueen.com นะคะสำรองบัตรได้ที่
ค่ะ
038421700 ถึง 5 คือสำรองบัตรนี่ไม่แน่ใจนะอาจจะมีหลงเหลืออยู่ใบ2ใบนะคะก็ส่งโทรกันไปเอง
ค่ะ
ไม่ผมได้ไหมอ่ะ
อ่า
ฉันไม่รู้เธอเอาแบบนั้นมาเผื่อจะให้ แล้วเว้นแค่วันเดียวเขาบอกว่าความเวอร์ยังไม่จบ
<laughs> อ่า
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 เว้นแค่วันเดียวก็
ต่อไปด้วยอันนี้
เราเวอร์ต่อเนื่อง
ไป รอบชิงชนะเลิศอีก
อ่า
เรื่องเดียวกันน่ะแต่ไปที่โรงละครทิฟฟานี่พัทยา
อ่า
ไปแบบเวอร์เวอร์
นี่ผมถามนิดนึงคนที่อยู่ในรูปนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
เออ
ก็เป็นผู้หญิงนี่ก็สาวประเภทสองเขาประกวดสาวประเภทสอง
อ่า ก็งานนี้เขาจัดแค่สาวประเภทสอง
อันนี้เป็นของฮารุน่าไฮจากญี่ปุ่น
อืม
นี่คารูน่าหรือฮารูน่าครับ
นี่ฮารุน่าส่วนนางเนี่ยเขาเรียกฮานามิ
อ่า
อร่อยอร่อย
ซึ่งเดี๋ยวรายการเราจะประกวดบ้าง
อร่อย
ส่วนแม่คนนี้เขาเรียกว่าไฮยีน่า
อร่อย
นะคะ
ดูแย่จัง
ขอบคุณค่ะ
ตบไปเดี๋ยวเข้าไปประกวด
เลย
ไม่ใช่ฮายีน่าอีกัวนะ
ขอโทษนะประชาสัมพันธ์แค่นี้แต่เดี๋ยวนะเบรกตอนไหนปั๊บบอกฉันจะมีงานที่โคตรเวอร์ยิ่งกว่านี้อีก
อ่าอ่า
เออ
เดี๋ยววางไปก่อน
โอเค
อ้าวต่อไปต่อไป
เห็นไหมกระเทยต้องทำอะไรเวอร์ทำมากไปทำบุญ
อ่า
ต่อไปต่อไปเวอร์เวอร์ต่อไปไหมครับ
ครับมีที่ไหน เอาเวอร์ซิเอาคุณเวอร์
เอาว่าต่อไป
อ่า
อ่า
เวอร์เวอร์ต่อไปนะ
ไม่
เอาเวอร์
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าเวอร์โคตร
อืม
เออ
เป็นงานที่สมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยจัดแต่เพียงผู้เดียว
อ่า
เหตุที่จัดผู้เดียวเพราะ
รวย
อะไรเพราะไม่มีใครเขาจะจัดด้วยไงครับได้นิดเดียวเลยนะคะอยู่แม่งตัวคนเดียวงบ
ไม่มีถูกต้อง
อ่า
ประมาณหลายล้านบาท
อ่
อ่า
จากการประกวด30กว่าจังหวัด
า
อืม
แล้วมารอบ The Winner เก็บตัวที่โรงแรมเมอร์เคียว29
อืม
28 29 30
อ่า
ค่ะค่ะ
นี้แล้วจัดประกวดที่โรงละคร M Theater หรือที่โรงละคร
เธียเตอร์
ละครกรุงเทพเก่า
กรุงเทพเก่า 700ที่นั่งฟังนี้นะแล้วดูเวอร์ไว้นะ700ที่นั่ง
ครับ
ค่ะ
เออ
กรรมการ15ท่านเริ่มจากคุณสายสมอาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
อ่า
คุณต้อมารุสาโรวาทคุณแตงโมที่ภูเก็ตคุณเดน
ค่ะ
อ่า
นี่อะไรเยอะแยะมากเลย
ค่ะ
แต่เวอร์ตอนไหนรู้ไหมคะ700ที่นั่งไม่เก็บเงินค่ะ
เต็ม
อ๋อเหรอ
เข้ามา ฟรีๆค่ะแต่การเข้ามาฟรีต้องเข้ามาที่เว็บไซต์นี้มา
อ่า
register
อ่า
เรามีการเล่นเกมให้เกี่ยวกับองค์ความรู้เกี่ยวกับการรณรงค์การใช้ถุงยางและเจลหล่อลื่น
นี่ครับ
อืม
www.rsat.info
ค่ะ
Rainbow Sky Association of Thailand
ค่ะ
ไม่มีการเสียเงินแม้แต่1 บาทแต่
ค่ะจะไปร่วมทำบุญกัน
ร่วมทำบุญเป็น charity 5 บาท
ค่ะค่ะ
10 บาท 500 5,000 แล้วแต่ใจนึก
อ่า
ใช่
ปรารถนา
ค่ะ
เสร็จแล้วเงินไปไหนรู้ไหมคะ
อ่า
ค่ะ
เงินไปไหน
ช่วยนำ
ประสบอุทกภัยน้ำท่วมซับน้ำตาวันที่30น้ำอาจจะลดหมดแล้วแต่เมื่อลดปั๊บเขาเรียกว่าน้ำลด
อ่า อ่า
ตอผุด
ตอผุด
หันไปที่อีน็อตน้ำลดคือตอผุด
ตอบ
ไม่
เพราะหน้าอีน็อตเหมือนตอแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ตอบุตรอืด
ตอผุดคืออะไรรู้ไหมคะนี่ลูกบิดพังชักโครกแตกพื้นพังผนังพังหน้าต่าง
อ่า คือไหนจะขยงขยะตำสวนสาธารณะ
ขยงขยะเราก็จะไปซับน้ำตาคนที่น้ำท่วมทั้งหมด
ครับ
นะฮะแต่รายได้คิดว่าวันนั้นคงหลายแสนบาทจากการที่มี
ค่ะ
charity กัน5 บาท10 บาทเนี่ยนะคะนี่เขาเรียกว่าถ้าไม่ใช่กระเทยเกย์เวอร์จัดได้ไหม
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได
ไม่ได้
้
เอาเวอร์เวอร์เวอร์
เห็นไหม
และอีกอย่างหนึ่ง
เวอร์เรื่องต่อไป
วันนั้นนะก็กำลังติดต่อพี่จินนี่อยู่ให้จัดเคาน์เตอร์ให้หน่อยทานาเนี่ยเขาจะร่วมด้วย
ร่วมด้วยแล้วฐานะร่วมไหมรู้ไหมคะ
เขาก็จะร่วมด้วย ค่ะ
มีการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์หน้างานเนี่ย 15% จากยอดขายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมทบทุนน้ำท่วมเข้าไปด้วยแบบเวอร์
ให้เลยให้เลย สวยและได้บุญด้วย
แล้ววันนั้นธานายังนำผลิตภัณฑ์ไปสนับสนุนให้นางงามถึง5 คนเพราะนางงามจะมี
ห้าชุด ค่ะ
The Winner 1ท่าน
ค่ะ
แล้วก็มีนางงามแห่งความรัก
ค่ะ
นางงามแห่งความเข้าใจนางงามแห่งศักดิ์ศรีและนางงามแห่งความเท่าเทียมเพราะปรัชญาของสมาคมคือรักเข้าใจศักดิ์ศรีเท่าเทียม
ค่ะ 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 เท่าเทียม ค่ะ
เวอร์เวอร์เป็นการแสดงแบบเวอร์เวอร์และมีการแสดงของคุณเจินเจินด้วยค่ะคุณ
ค่ะ นะคะ
ต่อไหมครับต่อเลยไหม
เออ อันนี้เป็นผู้ชายนะ
อ่า
เอาให้หมดเลยเหรอ
หมดเลยไปได้รวดเดียวรวด
อ่าไปเลย
เอาหมดเ
เดียวเลยรวดเดียว
หมดไปเลยรวดเดียวเลย
ลย
เลย
อันนี้งานเป็นแบบว่าเวอร์เวอร์แต่เวอร์ในแง่ในภาพของผู้ชายหล่อดุนดุน
ดุน ดุน ดุนว้าวว้าว
ดุนแบบเวอร์อันนั้นเขาเรียกว่าการแสดงแบบคนที่มีแค่ฐานเกียร์
เออเออเออ
คือสาวประเภท2ที่ผ่าตัดแล้วเขาเรียกฐานเกียร์
ค่ะ
เออ
อ่า
แต่นี่เป็นการแสดงของผู้ที่มีเกียร์
เออ
เกียร์
เป็นของตัวเองนะคะนี่
ดิฉันก็จะไปหาเกียร์
ขอโทษฉันได้มา8เกียร์แล้วนะคะ Man of the Beach ครบรอบ10
ค่ะ
ปีได้ Man of the Beach มา8คนละ
ปี
อ่ะ
กำลังจะหาคนที่9อยู่ในวันที่17
นี้ เก้า
ธันวา
เออ
แล้วขอโทษ
เต้ เต้เต้ไปประกวดสิ
เนี่ยการประกวดเนี่ย
ไม่หรอกครับไม่แหละ
รางวัลที่1ตั้ง 10,000 บาทแล้วคุณดูหน้าแต่ละคนเห็นไหมแล้วดูสิคุณเต้มีโอกาสได้ไม่ใช่ไม่มีโอกาสได้
ค่ะ
ไม่มีหรอก
หรอก
ดุนก็ไม่เวอร์
ใช่อันนี้
อย่าเรียกดุ้นเลยดีกว่าเรียกท่อนดีกว่าครับ
เป็นงานที่ The Beach Resort Sauna ที่คลองตันนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่ะ
ทั้งหมดสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ดิฉันหมดสายตรง
ค่ะ
089 925 7570 ย้ำจำให้แม่น
ค่ะ
089 925 7570
ค่ะ
อ่ะ
หลังเที่ยงวันก่อนเที่ยงคืน
ค่ะ
เรื่องงาน
เรื่องงาน
ค่ะ
หลังเที่ยงคืนก่อนเที่ยงวัน sex
เรียกว่า sex
เซ็กโฟน
phone ดิฉันย้ำแบบนี้ทุกรายการเลยจะไปออกรายการไหนก็แล้วแต่ประมาณ30รายการทั้งหมดนี้หมด
phone ค่ะ
แล้วก็ได้มาเหมือนกันแต่คุณอย่าลืมคำว่าเซ็กนั้น
อ่ะ
หมายความว่าการสัมผัสโดยมีความเสน่หา
ค่ะ
อ่ะ
ถือว่าเป็นเซ็กตามรากศัพท์ของอเมริกาอย่าคิด
ค่ะ
อ่ะ
ทะลึ่ง
ค่ะ
อ่ะ
สัมผัส ไม่มีความรู้สึก
ค่ะ
เออ
เพราะอย่างอีนี่ฉันมีความรู้สึกฉันก็แค่จับไม่มีเซ็กแต่ถ้าฉันจับกับคุณปั๊บฉันมีความเสน่หา
ระวังเนื้อ
อ๋อเหรอ
เนื้อฉันสั่นนี่ฉันมีเซ็กกับคุณเต้แล้วนะคะเพราะงั้นต่อไปให้ผู้ชมนะคะทั้งประเทศไทยช่วยรู้นะคะว่าดิฉันมีเซ็กกับคุณเต้ในห้องส่งเรียบร้อยแล้ว
เหรอ ค่ะ
เออเออเออ
ค่ะ จบ
จบ
เห็นไหมก็เทยก็ต้องทำเวอร์เวอร์พูดว่าเซ็กก็ต้องแปลว่าเซ็กคืออะไรเวอร์เวอร์
ใช่ อ่าเสร็จ
เออเออ
อ่ะ
ค่ะ
อันนี้เขาใส่ชุดอะไรกันบ้างครับ
ใครชุดไหน
อ๋อ
ชุดเนี้ย
ก็มีชุดว่ายนำ
หมายถึง้อ๋อชุดลำลองแล้วก็ชุดว่ายน้ำลำลองเนี่ยไหมครับกางเกงยีนถอดเสื้ออะไรก็ได้แล้วแต่
ลำรองว่ายน้ำ present ออกมา
อ่า
up to him มันแล้วแต่เขาอะแต่ว่าถ้าหากว่าชุดที่สองคือชุดกางเกงว่ายน้ำ
ค่ะ
กางเกงว่ายน้ำ
อันนั้นคือชุดตัดสินแล้วนะคุณ
กางเกงว่ายน้ำเนี่ยหมายความว่า เราจะถ้าโป๊หน่อยก็เป็นว่ายน้ำแบบไม่เต็มตัวแต่ถ้าไม่โป๊ก็ว่ายน้ำเต็มตัว
อ่า อ่า อ่า
ไม่น้ำไม่เต็มตัวก็จะเห็นแบบฮามอยมอยเจอไรเซอร์เล็กน้อย
จะบิกินี่หรือเป็น
อ่าอ่า
ใช่
บางทีอาจจะมีมอยเจอไรเซอร์
อ่าอ่ามอย
แพ
เบาๆ
รมออกม
เบาๆ
แพรม
า
แพรม
ออกมาแล้วก็มีดุ้นเดินอะไรออกมาก็เกียร์เกอร์บางคนก็เข้าเกียร์ห้ามาเลยก็มี
เดี๋ยวผ่านได้อีกครั้งหนึ่งไม่เห็นเป็นอะไรเลยน่ารักออกผู้หญิงบางคนทำ อะไร
ทำตัวน่าเกลียดกว่าด้วยซ้
ทำตัวน่าเกลียดกว่าด้วยซ้ำโอ้ยมา
ผู้หญิงบางคนทำตัวน่าเกลียดกว่าด้วยซ้ำใช่อันนี้จริงเพราะว่าเกย์กระเทยถ้าทำน่ารักก็เวอร์แบบน่ารักมัน
ทำตัวน่าเกลียดกว่าด้วยซ้ำ ก็น่ารักอ่า
ำอ่า
ก็มีนะปูไม่ได้เวอร์แบบน่าเกลียดอ่ะ
ผม บางทีนะผมมีกระเทยคนหนึ่งแบบวางตัวเหมือนผู้หญิงมากเลย
อ่า
อ่า
ดิฉันก็วางตัวแบบผู้หญิงทำไมล่ะ
เนี่ยนะผู้หญิง
ผู้หญิงว่าเลยที่อยู่ในนี้ตั้งสี่คนเนี่ย
คือเขาแบบวางตัวแล้วแบบดูดีนะ
ดูดีใช่อย่างเช่นยังไงวางตัวดูดียังไง
อ่า
อืม
แต่ว่าแบบว่ารักตัวสงวนตัวอะไรแบบจับนิดจับหน่อย
ฉันก็รักตัวอ่ะ
อันนี้ก็เรียกการทำพฤติกรรมแบบเวอร์
เวอร์
แต่ว่าเวอร์แบบน่ารัก
เหรอ
อ่าหรือเปล่า
หรือเปล่าไม่ทราบ
หรือเปล่าไม่
เออ
แต่บางครั้งเวอร์มากเกินไป
ทราบ อืม
โดนตบ
โดนตบเนี่ยเดี๋ยวจะตบตรงนี้แหละรู้สึกจะเวอร์เหลือเกิน
โดนตบ
นะนะนะอ้าวกูค่ะกูเหลือเกินกูค่ะกูเหลือเก
นะคะ เนี่ยแสดงิว่าระยะเนี่ยท่านผู้ชมชอบ
น
เอาการ
อ่าฮะ
อะไรอ่ะการโทรศัพท์มาเปลี่ยนเป็นส่ง
ใช
SMS นะ
่ใช
นี่เนี่ยส่ง่ขึ้นมาไม่หยุดเลยนะนี่
แม่ ส่งเยอะๆก็ดีก็คุณบอกอยู่ตกอันดับ9ไม่ใช่เหรออืม
Man love man ใช่
ไม่ใช่มันต้องเข้าไปโหวตในเว็บ
อ๋อ
แล้วเข้าไปโหวตในเว็บ
อ่ะเอาคุณผู้ชมบอกใหม่บอกคุณผู้ชมเลยถ้าอยาก
เอาวิธีการ
ก็
จะได้ทองของ
โหวต
วิธีการโหวตนะอยากได้ทองในสถานีโทรทัศน์ช่อง8เนี่ยก็สามารถเข้าอยากได้ทองแล้วก็เข้าไปที่
รายการเรา อ่า
www.ch8tcc.com
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปถึงหน้าต่างเสร็จแล้วใช่ไหมมันจะมีวิธีการโหวตแล้วก็อ่านวิธีการโหวต
คือ คือคุณต้องเข้าใจนะว่าคุณส่งมาเยอะเนี่ยแต่ถ้ารายการเราไม่ได้อันดับหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้คือผีกับโลงเนี่ยมันต้องมาคู่
อืม
คู่
กัน
อ่าอ่า
กันถึงจะได้ทอง
สมมติว่าผีเนี่ยคือรายการต้องรายการได้ที่หนึ่งก่อน
ใช่
แล้วก็โลงก็
อ่า
ก็จะได้
คือว่า SMS ต้องส่งมาคู่กัน
ครับ
เกย์โซไซตี้ขึ้นอันดับหนึ่ง
อืม
เราถึงหาคนอันดับหนึ่งมาชนกันคุณถึงได้ทองค
ค่ะ ใช่
ถูก
ำนะ
อ่า
และ TCC แจกถึง กี่บาทนะ
เดือนละบาท
เดือนละบาท
ฟังมา2 วันตกใจนะบาทหนึ่งขึ้น 20,000 เศษแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
นะบาทหนึ่งขึ้น 20,000 เศษแล้วนะ
ไม่เราต้องบอกก่อนนะว่ารายการของเราอะเคยขึ้นอันดับที่หนึ่งมาแล้ว
เดือนละบาทเลยนะ
และจริงๆคำว่า SMS เนี่ยมันไม่ได้บางทีเขาบอกอะไรนะมะ
ใช่ว่าไม่เคย
SMS แปลว่าอะไรเขาพูดภาษาไทยให้เราฟัง SMS แปลว่าอะไรรู้ไหม
อ่า
อ่า
ค่ะ
SMS แปลว่าส่งมาสิ
อ่าง่ายๆอ่า
อ๋อ
ส่งมาส
แล้วตอนิเนี้ย
ส่งมาสิ4535885
ถ้าโทรเข้ามานะครับโทรเข้ามาในรายการเราเนี่ยเดี๋ยวพี่ปุ๊เนี่ย
ค่ะ
แจกทองเลย
อ่า
อ่ะทองอะไร
แจกอะไร
ทองข้างหลัง
ทองอะไร
ไม่ใช่ขุดทองกันเลยดีกว่า
อ่า เดี๋ยวพี่ปุ๊ได้ขุดทอง
จะมาขุดทองที่ดิฉันด้วยเหรอ
แจกดอก แจกแปลว่าแจกทองนะแต่ว่าดอกอยู่ข้างหน้า
อ๋อ
เออ
เพราะคุณปูเนี่ยมีตลอดวันหนึ่งนะเขาสมมติเขาแจกทองที่มีดอกอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะ วันหนึ่งเขาแจกได้วันละ20 บาท
เออ
แต่ไม่หมดนะ
เออ
พอเช้าขึ้นมามีมาใหม่อีกแล้วอ๋อแจกได้ทั้งคืนทั้งวันอ่ะ
รวยค่ะรวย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 
นะคะ
รวยค่ะ
เห็นไหมเนี่ยอีกแล้วทำท่าต้องเวอร์เวอร์ถ้าไม่เวอร์จะมีคนฟังไหม
ใช่ไหม
ไม่
ไม่มี
เดี๋ยวคุณหมอโปรโมทหน่อยสำหรั
อ๋อ ค่ะ
อ่า
บประเด็นในวันนี้ก็สามารถโทรเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นิดนึงนะโทรเข้ามาได้นิดนึง
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่ายังพอมีเวลา
เพราะตอนนี้สายเงียบเนาะ
ค่ะ
โทรเข้ามาได้ที่เบอร์
ยัง
3319
029423319 ครับแต่ใครอยากลุ้นทองก็ส่ง
อืม
SMS มาที่ 4535885
ค่ะ อะไรคะคุณแม่
เห็นไหม อ่ะฉันก็อยากทำตามคอนเซปต์รายการ เห็นไหม
<laughs> ดอก
ไม่หล่อนดูสิ
ไม่ หน้าบานเหมือนดอกไม้
ถ้าหน้าฉันธรรมดาใช่ไหม
ค่ะ
อาจจะไม่มีคนดูพอฉันทำอย่างนี้ปั๊บฉันก็ดูเวอร์
ค่ะ
เดี๋ยว
เวอร์ขึ้นมา
ค่ะ
สักพักพี่แดนนี่ตั้งไว้สักพักจะมีคนโทรเข้ามาเลยนะ
ค่ะทำไมเหรอ
โทรเข้ามาอุ้ยหน้าเหมือนกันเลย
สวัสดีค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าใครมีโทรศัพท์บ้าง
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใครมีโทรศัพท์บ้าง
มี
ค่ะ
ทานาหล่น
อุ้ยหน้ากระเด็น
ไม่ที่ให้ทานาหล่นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะจะโปรโมทเขา
อ๋
อ่า
ว่าของเขาหล่นแล้วก็หยิบขึ้นมาก็ได้พูดว่าทานาเนี่ยตอบโจทย์ทุกปัญหาที่ผิวหน้าคุณเข้าใจ
อ ฮานา เอ่ อ่า
อ่า
ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้เราจะโมโหละ
ค่ะ
ถ้าไม่มีผู้ชมโทรเข้ามา
ค่ะ
เราเปลี่ยนใหม่ได้ไหม
เปลี่ยนเป็นเราโทรหาเขา
เราโทรหาท่านผู้ชมบ้างได้ไหม
<laughs> โอ้
ได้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 
ดีไหมมีเบอร์ไหม
เออเออ
โอ้
เดี๋ยวฉันโทรบ้างอ่ะ
ผม
อ่า
อ่ะ
มาคุณมีเบอร์อะไรอ่ะอย่างฉันอ่ะของฉัน
อ่าอ่า อ่าคุณถ้าคุณไม่กล้าโทรมาคุณขึ้น SMS สิดิฉันจะ
มา
ขึ้น SMS มาจะโทรกลับไปใช่ไหม
ฉันก็อยากรู้เหลือเกิน
เราต้องโทรถาม13ก่อนอยากหาเบอร์ผู้ชายหน้าตาดีๆเดี๋ยวเขาจะบอก
สุ่มเหรอ
เออ
เบอร์มาให้
เอาอย่างนี้
ไม่ไม่เอาจริงๆเหรอ
เอางี้ชั่วโมงชั่นตอนนี้ใครอยากโทรมาได้คุยกับดิฉันเลยนะคะดิฉันจะให้เบอร์ส่วนตัวค่ะ
มา
เงียบ